สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนจ้าสบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฟังไทยฟังลาว เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะจ้าเนาะ วันนี้มาพบพ้อกับน้องตูนคือเก่าจ้าน้องตูนพามากิน ตำซั่วเอ่อหรือว่าตำปลาเนาะจ้าเป็นหอยเชอรี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อ่าบ่ได้กินมาหล่นเลยเนาะจ้าเนาะมาแซ่บๆนัวๆกับน้องตูนเด้อจ้าอากาศหนาวก็ใส่หมวกเนาะจ้าเนาะ อ่าก่อนจะไปกินน้องตูนฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนด้วยจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะเนาะไปติดตามแฟนเพจน้องตูนนะจ๊ะเนาะน้องตูนสาวลาวเลยจ้าแล้วก็อ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทาง YouTube นะจ๊ะเนาะฝากติดตาม TikTok นะจ๊ะน้องตูนสาวลาวเหมือนกันนะจ๊ะค้นหาง่ายสะดวกสบายชื่อเดียวนะจ๊ะ อ่าก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้น้องตูนด้วยจ้ะมาลงมือไหลเนาะจ้ะหิวแห้งนะจ๊ะ <laughs> หิวแห้งยีดีได้จ้ะมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ะ จวดจวดน้ำกันได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่มือเลยจ้ะพี่น้อง กินตอนค่ำจ้ะแซ่บๆ หอยสดีได้หลาย เบิ่งเครื่อง เขาค้าว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดเด้อพี่น้องจ้าเผ็ดเด้อ ว่าทายกลางคืนเนาะ สุดยอด ความนัว <coughs> ทั้งแซ่บทั้งนัวจ้ะ หอยสดีจ้ะ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ หอยสดีจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม <coughs> ยำเปลือกบางนาวจ้ะเผ็ด ขึ้น ขึ้นเปลือกบางนาว <coughs> เผ็ด <coughs> อืม อืม อืมอืม <coughs> คันคอ เผ็ด แสบนัว อืม ดีกระตาจะคลองซะแน่นอนจ้ะ <laughs> อืมหอยสลิดจ้ะ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายจ้ะเผ็ด ผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง งาม อืม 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 อืมเสียงสดน้ำพี่น้องจ้ะ อืม <coughs> มือดัง มือหนาต้นสิตำ ปูหน้าเลยจ้ะพี่น้อง อือหือ อืม โอ้ยพริก เผ็ดจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยจ้ะ หอยสลิ อืม อืม อืมเผ็ด เอาว่ะ ไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเผ็ดแห้งจ้ะ ไม่ไหวเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้น้องตูนด้วยจ้ะ โอ้ยเผ็ด <laughs>